สวัสดีค่ะ วันนี้สกร.อำเภอบ้านโคกเราจะมาทำน้ำปลาแท้ตราแบ๋ว น้ำปลายอดดอย บ่อเบี้ยบ้านโคกนะคะ ซึ่งส่วนผสมของเราก็จะมีหัวน้ำปลา มีน้ำเปล่า มีน้ำเกลือนะคะ มีเกลือจากบ้านบ่อเบี้ย แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายมาก วันนี้เราใช้เตาถ่านนะคะ เพื่อเป็นการที่เวลาต้มเนี่ยมันจะมีความไฟมันจะลุมๆนะคะ มันจะทำให้น้ำปลาเนี่ยยิ่งหอมขึ้นนะคะ เราเคี่ยวน้ำตาลจนเป็นคาราเมล เสร็จแล้วเราก็นำส่วนผสมเนี่ยมาใส่รวมกันนะคะ พอใส่รวมกันเสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ พอกลิ่นหอมมากเราจะลุมๆด้วยไฟถ่านก่อน ให้มีส่วนผสมเนี่ยมันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะปล่อยทิ้งไว้ให้เย็น แล้วก็นำมากรอกนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปในการกรอก เราจะทำให้ดูอีกทีนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนที่เราจะนำน้ำปลานะคะ ที่ต้มไว้แล้วเย็นแล้วนะคะ ซึ่งสามารถที่จะกรอกลงไปในขวดที่เป็นบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ ซึ่งมีขนาดที่ใช้ในครัวเรือนได้พอดี โดยเราจะติดโลโก้ว่าน้ำปลาตราแบ๋ว น้ำปลายอดดอยบ่อเบี้ยบ้านโคกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกรอกน้ำปลาลงไปที่ในบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ กรอกก็จะอยู่ในขนาดที่พอดีนะคะ พอดีไม่เต็มขวดนะคะ เพราะเราจะปิดขวด ต่อไปก็จะปิดด้วยจุกนะคะ ซึ่งจุกของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่เป็นจุกที่มีรูน้ำปลา สามารถที่จะใช้ได้ออกมาแบบนี้นะคะ พอผนึกเสร็จปุ๊บ ปิดจุกเสร็จนะคะ น้ำปลาก็จะเป็นสีสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมหอมหวานนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ น้ำปลาตราแบ๋ว น้ำปลายอดดอยบ่อเบี้ยบ้านโคกค่ะ